สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2567 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตนะครับก็ยังคงลุ้นนะครับ การ sideway ไปทางแคบ แต่ว่าวันนี้แคบไปในทางขาลงนะครับ ตอนนี้เซ็ตอยู่ลบอยู่ 6.08 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,313.07 จุดนะครับ ช่วงบ่ายก็ต้องลุ้นกันต่อว่าจะยืนอยู่ที่ 1,312 ได้หรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับตัวอื่นก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ราคายังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ ส่วนค่าเงินเยนนั้นก็ รู้สึกว่าจะอ่อนค่าไปอย่างรุนแรงนะครับ ไปที่ 160.36 เยนต่อดอลลาร์นะครับ ลงไปอย่างรุนแรงนะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรจากนักลงทุนนะครับ นิยม most active volume มากที่สุดนะครับ เป็นลำดับนะครับ อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าตัวใดที่ ยังคง นิยมอยู่ใน most active volume ก็จงต้องจับตาดูนะครับ จะเห็นว่ามี next กับสบายนะครับ ผัดกันเข้าผัดกันออกอยู่อันดับ 1 2 3 คืออยู่ในความนิยมของนักลงทุน เพราะฉะนั้นเรายังคงทิ้งไม่ได้นะครับ หุ้นขนาดเล็กเหล่านี้นะครับ ราคาย่อตัวลงเป็นแรง แล้วก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นเป็นแรงนะครับ เพราะฉะนั้นยังคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่ คือ ไม่รู้ว่าจะ จ้องหรือจะดูหรือจะไม่ดูก็ตามนะครับ แต่เราให้ความสำคัญว่า ถ้ายังคงมี volume เยอะหรือมี most active volume เนี่ย เรายังอยู่ในอันดับ 5 อันดับแรกนี้ ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับ most active volume นะครับมาดูกันก่อนนะครับวันนี้นะครับ EA นะครับเป็นตัวแรกนะครับคือ Energy Absolute นะครับ วันนี้ราคา ลบลงไป 1.90 นะครับ อาจจะเป็นตัวชักนำให้เซ็ตติดลบก็ได้นะครับ ราคาลบอยู่ 1.90 ราคาอยู่ที่ 15.30 บาทนะครับ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานั้น เขายังคงลบนะครับ ลบมาตั้ง 56 55% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 33% นะครับ แล้ว 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 13% นะครับ ถือว่าลงมาแรงทีเดียว เดี๋ยวต้องไปดูจังหวะของ loop หรือ life cycle ของราคานะครับ PE อยู่ 10.34 เท่านะครับ และมี yield อยู่ที่ 1.74 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ มี EPS หรือ earning per share ที่ 0.24 สตางค์ต่อหุ้นนะครับเราก็เคยมีการปันผล 0.30 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับ ดูจังหวะของเขานะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรกันนะครับ ดูจากกราฟก็จะเห็นว่าจังหวะของกราฟนั้นก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down ต่ำลงมานะครับ ราคาก็มี parabolic SAR กดทับอยู่ด้านบนนะครับบ่งบอกว่าเป็นขาลงนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ราคาลงมาแตะกรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ คือ แตะกรอบสีแดงด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway down นะครับ แต่จะ sideway down ได้มากเท่าไหร่ เพราะว่าเขามี volume ซื้อเข้ามานะครับ ให้เราสังเกตตัวนี้นะครับ อย่างหลายครั้งหลายหนที่เรานำมาให้ดูนะครับว่าถ้า volume ผิดปกติก็คือมี volume เข้าเยอะแต่ราคาย่อลงมา หมายความว่าในวันถัดไปราคาจะเด้งรับนะครับ หมายว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเก็งกำไรด้วยการเข้าซื้อตัว EA ไว้ก่อนนะครับ ท่านต้องกล้าเสี่ยงนะครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ เราแค่ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม แต่ว่าถ้าเป็นเราเราจะทำการเข้าซื้อ EA ไว้ที่ราคาปัจจุบันคือ ราคา 10 ราคาปัจจุบันคือราคาเท่าไหร่นะฮะ 15.30 บาทนะครับ ราคาที่ 15.30 บาท เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ราคาร่วงลงมานะครับ แล้วแถมยังมี volume เยอะด้วยนะครับ น่าสนใจนะครับ เขารับที่ราคาต่ำก็คือ 15 บาท และ volume เขาเพียบเลย แสดงว่าในวันถัดไปต้องมีอะไรกลับฟื้นหรือเด้งกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับ จังหวะพอดีพอดีนะครับ แล้วก็การลงมาของตัว EA นี่ลงมาอย่างต่อเนื่องคือ 3 เดือนติดนี้ ลบมาตั้ง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ราคาเดิมทีอยู่ที่นู้นราคาอยู่ที่ 10 20 กว่าบาทนะครับ ราคาร่วงลงมาเหลือ 15 บาท ถือว่าลงมาต่ำมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราแนะนำนะครับว่าควรที่จะเข้าเก็งกำไรเอาไว้นะครับ แต่ถ้านักลงทุนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รอพิสูจน์กันในวันพรุ่งนี้ว่าราคามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านก็รอดูแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้ราคา EA จะดีดกลับขึ้นไปกี่บาทกี่สตางค์นะครับ ก็รอดูนะครับ เพราะว่ามี volume ผิดปกตินั่นเองนะครับ volume ที่เข้าผิดปกตินะครับ เราจะสังเกตทำกำไรจากตรงนี้แค่นี้ง่าย ๆ นะครับ ถ้าท่านเชื่อท่านก็ลองซื้อดูแล้วก็เก็งกำไรดูนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็รอพิสูจน์ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่แอดมินได้เรียนท่านทราบหรือเปล่าครับก็รอดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมารู้งี้รู้งี้กันนะครับEA ก็ผ่านไปนะครับสำหรับหุ้นตัวแรกที่เข้ามาอยู่ใน Most Active Volume ที่เป็นตัวลงนะครับ เราเห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับจาก NEX นะครับ จาก NEX จากสบายที่ราคาลงไปต่ำแล้วอยู่ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ และทีนี้ก็ลงต่ำต่อนะครับสลับ NEX นะครับ วันนี้ก็ลงไป 0.13 13 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.87 บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาชอบเวลาเขาจะดีดขึ้นไปเขาจะสวิงขึ้นไปที่ 0.14 นะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาลงก็ลงมาที่ 0.12 แต่เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะครับ เราลงถ้าเขาลงเราก็ปล่อยเขาลงมา เพราะว่าเขายังคงได้รับความนิยมของนักลงทุนอยู่นะครับ ยังคงเป็นที่นิยมอยู่อันดับ 2 ของ Most Active Volume อยู่นะครับ ตัวนี้ให้สังเกตให้ดี แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 80%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 38%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 13.25%นะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ PE อยู่ที่ 6.41 นะครับ yield กับ DPS ไม่มีก็คือมี EPS earning per share อยู่ที่ 0.02 นะครับ สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับ กราฟของเขาก็บอกว่า ราคากำลังจะค่อยๆทะยานขึ้นไป แล้วก็ดูจากแนวโน้มนะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาลง sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคายังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ แต่ว่ามี volume เข้าแล้วนะครับสำคัญนะครับ มี volume ซื้อช้อนซื้อก็คือว่าถ้าราคาลงต่ำนักลงทุนจะเข้าช้อนซื้อทันที เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าลงต่ำเท่าไหร่ วันพรุ่งนี้ก็รอดูว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปเท่าไหร่ ถ้าเซตบวกด้วยนะครับ ต้องดูเซตด้วยนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เซตบวก พวกนี้ก็จะบวกขึ้นตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NEX ไม่ว่าจะเป็น EA ราคาจะบวกขึ้นตามถ้าเซตบวกนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นไปเซตก็ยังคงล่อแร่นะครับ ติดลบอยู่นะครับแต่ว่าเราดูล่วงหน้าได้ด้วยการดู MACD นะครับ จังหวะ MACD ยังคง sideway ถึง sideway up RSI อยู่ sideway ไปทางข้าง OBV sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างอยู่นะครับ เอ๊ะมันพูดยังไงของเขานะมินเนี่ยไหนบอกว่าเป็นจังหวะขาขึ้น หรือว่าเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างทำไมถึงราคาถึงไม่ขึ้นไปล่ะ ก็ต้องรอดู volume นะครับ ในวันพรุ่งนี้ราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไปก็ได้ วันนี้ก็ต้องท่านนักลงทุนต้องเสี่ยงเสี่ยงเก็งกำไรหน่อยนะครับ อันนี้มันคือมันจะบอกกันไม่ได้นะครับ ว่าจะทำกำไรจังหวะต้องทำยังไงนะครับนักลงทุนต้องค่อยๆค่อยๆดูคือต้องใช้การสังเกตการให้ดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นแอดมินแอดมินก็จะเข้าในราคาปัจจุบันคือ 10 1.87 นี่แหละครับ 1.87 1.86 นี่แหละครับ เข้าไว้เลย เสร็จแล้วก็กัดฟันทนถือเพราะราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป อย่างน้อย ถ้าเราดูแล้วว่ามันจะไปที่ 2 2 2.8 จาก 1.7 1.8 ขึ้นไปที่ 2.8 ก็ถือว่าได้กำไร ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เราก็เล่าให้ท่านฟัง แล้วก็ สะกิดเตือนใจท่านให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับสบายนะครับ สบายสบายเทคโนโลยีนะครับ ราคายังบวกขึ้นไป 0.04 นะครับ หลังจากที่เมื่อวานก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยเช่นเดียวกัน วันนี้ราคาอยู่ที่ 0.94 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาลบไปอีก 44เปอร์เซ็นต์ 46เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 42เปอร์เซ็นต์นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น แล้วก็มี earning per share ติดลบอยู่ 1.13 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปดูกันนะครับกราฟ ราคากำลังค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ volume ยังบางเบานะครับ เนื่องจากว่ายังไม่เชื่อ แล้วก็ ยังคงราคายังคงอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แต่ทิศทางของเขาบอกว่าราคาจะค่อยๆ ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ sideway ขึ้นไป เพราะว่า Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ บีบเข้าไปหากันเพื่อ ให้ราคาเลือกข้างนะครับ ราคาก็ค่อยๆเลือกข้างเป็นขาขึ้น จะ sideway กลับขึ้นไป เพราะนั้น ถ้าเป็นนักลงทุนท่านก็รอเก็งกำไรนะครับ อย่าทิ้งตัวไหนก็ตามที่มี volume อยู่ใน most active volume นะครับ อย่าทิ้งเขานะครับ เพราะเขาจะพุ่งขึ้นไปหรือจะลงแรง ในวันถัดไปท่านต้องอดทนดู แล้วก็เสี่ยงหน่อยนะครับ เรา ลุ้นให้ต้องทำกำไรหรือเก็งกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับ volume ยังไม่เข้านะครับ แต่ว่า RSI sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ RSI ยังคง sideway นะครับ sideway ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 35 จุดนะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นสัญญาณบอกว่าราคากำลังจะค่อยๆ ขยับขึ้นไปนะครับ ในวัน 2 วันนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปก็ได้นะครับ คือมันคาดคะเนไม่ได้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เซ็ตถ้าเซ็ตวันนั้นบวกขึ้นไป ราคาก็จะบวกขึ้นไป อย่างจริงจังเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เซตเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ถ้าราคาพวกนี้จะขึ้นราคาเซ็ตต้องพุ่งขึ้นไปแรงด้วยนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับ VGI นะครับ VGI ก็เข้ามาใน Most Active บ่อยๆนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.08 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.43 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 12% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 10%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นบวกคืนขึ้นมาที่ 13%นะครับ PE ไม่มี U ไม่มี DPS ไม่เห็น แล้วก็มี EPS ติดลบอยู่ 0.31 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาวันนี้ถือว่ากระโดดขึ้นมาแรง แล้วก็ volume พร้อม volume นี้ ถือว่า วันพรุ่งนี้ยังคงเข้าซื้อได้นะครับ แล้วก็แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนสี่เหลี่ยมยาวหนาแน่น แล้วยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ด้วยนะครับ บอกว่าราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราแอดมินก็ยังคงบอกว่าไอ้ราคาของตัว VGI นี่จะมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่า มี volume เข้า MACD ก็ชี้ขึ้น RSI ก็ชี้ขึ้นนะครับ OBV ก็ชี้ขึ้นนะครับ แถมมี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ VGI กำลังจะ เดทขึ้นไปนะครับ อาจจะไปทดสอบ เส้น200วัน 1.56 สตางค์ก็ได้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.43 บาทนะครับ ก็ยังคงมีจังหวะที่ทำกำไรขึ้นไปนะครับ ในวันนี้ถ้าเกิดท่านเข้าในวันนี้ ก็รอทำกำไรต่อไปในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ที่เซตด้วยนะครับ เซตมันตัวแปรสำคัญนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบไว้ก่อนนะครับ ถัดมาตัวที่ 5 นะครับก็คือ EMC นะครับ ตัวนี้เราก็ไม่อยากจะบอกให้ท่านเท่าไหร่ เพราะว่า ราคาก็ขึ้นมาศูนย์มาอยู่ที่ 0.08 นะครับ ถือว่าบวกมาอย่างรุนแรงนะครับ 3 เดือนก็บวกมา 33% 1 เดือนก็บวกมา 60% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงบวกต่ออยู่ 33% นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แล้วก็ earning per share ติดไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคายังคงอยู่กับที่นะครับ แต่ว่าวันนี้นั้น ดีสูงขึ้นมานะครับ ดีสูงขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น200วันด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังคงบอกว่ามันคงไม่ไปที่ไกล เพราะว่า volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ ยังคงเฉลี่ยขายกันนะครับ ขายอยู่ที่ 56.33 million นะครับ แต่ว่า MACD ชี้ขึ้น RSI Sideway ด้านข้าง OBV Sideway ด้านข้าง ก็แสดงว่าราคายังคงจะต้อง Sideway ด้านข้างอยู่ที่ราคา 0.08 บาทนะครับ ยังคง sideway ด้านข้าง ก็เรียนให้นักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้เราไม่แนะนำใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ก็ท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ แถมอีกตัวแล้วกันปกติจะมี 5 ตัว แต่ว่าวันนี้เราแถมตัว True ให้นะครับ True วันนี้บวกขึ้นไป 0.10 นะครับยังคงเป็นจังหวะบวกขึ้นมานะครับ ราคาอยู่ที่ 8.85 บาทนะครับ เนื่องจากอะไรครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 14% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 2%เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 2%เช่นเดียวกันนะครับPE กับ yield กับ DPS กับ EPS นี้ต้องรอดูผลการปันผลงวดหน้านะครับ ที่จะเกิดขึ้นในไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะครับ ต้องไปรอดูนะครับว่าจะมีการปันผลหรือเปล่านะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ไปดูกราฟของเขากันนะครับว่าโอกาสที่กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ แท่งเทียนมีเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ เล็กๆนะครับ แสดงว่าในวันถัดไปจะเปิดบวกขึ้นไป สูงขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะไปทดสอบ linear regression ด้านบนสุดที่ราคา 9 บาท 9 บาท 66 66 สตางค์นะครับ ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ 8.85 บาทนะครับ เพราะนั้นนักลงทุนก็ลองดูนะครับ แล้วดูตัวอย่างตัวนี้นะครับ เมื่อวานมี volume เข้านะครับ ยาวเลยนะครับ มันเหมือนกับของตัวที่เราบอกข้างต้นก็คือตัว EA นะครับ volume เข้าในวันนี้ วันถัดไปราคาก็สูงขึ้นไป แม้ว่าเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ เห็นไหมครับว่าถ้า volume เข้าเมื่อวานแต่ราคาของวันนี้จะราคาสูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ลองพิจารณาตัวนี้ดูนะครับสำหรับ EA นะครับ อันนี้เราก็แนะนำนะครับให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับสำคัญคือ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI sideway ไปทางด้านข้าง OBV sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้มี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง เป็นแถวยาวบ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็การ sideway ขึ้นไปของกรอบ linear regression ยืนอยู่ในเส้น2ร้อยวันด้วย เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้องทำกำไรให้กับนักลงทุนต่อไปนะครับ เราก็เรียนท่านทราบแบบนี้ขนาดเซตติดลบนะครับ ถ้าเซตไม่ลบนี่ราคาจะพุ่งแรงมากกว่านี้นะครับ ก็เรียนนักลงทุนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนที่เข้ามาใหม่กรุณากดแชร์ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับเริ่มต้นด้วยเดือนละ 35 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สมัครผ่าน YouTube นี้ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่า YouTube นั้นอยู่อเมริกา แล้วก็เขาก็จะรักษาความลับทางด้านบัญชีทางด้านเบอร์โทรนะครับ คือท่านที่มีมิจฉาชีพโทรเข้าไปหาท่านนี้ รับประกันได้ว่าจะไม่มีการรั่วไหลจาก YouTube แน่นอนนะครับ ต้องมีท่านไปลงทะเบียนไว้ที่อื่นแน่นอนนะครับหรือว่าท่านเคยติดอย่างยกตัวอย่างของแอดมินนี่ก็คือ เป็นลูกหนี้เดิมนะครับแล้วก็ มีธนาคารมีการซื้อหนี้ไปนะครับ มีการซื้อหนี้ไปโดยสถาบัน รับตามทวงหนี้นะครับพอทวงหนี้เราไม่ได้เสร็จเขาทำยังไงครับเขาก็เอาชื่อของเราไปขายต่อให้กับพวกมิจฉาชีพ เพื่อให้มิจฉาชีพโทรมาแล้วก็มาล้วงความลับไปจากเรามาเอาเงินไปจากเรานะครับเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่มีเราไม่หนีเราไม่จ่าย ก็ไม่มีก็ไม่หนีก็ไม่จ่ายแต่ว่าอันนี้อย่าทำตามนะครับบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าก็บอกว่าเราก็มีหนี้มีอะไรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับถ้ามีก็จ่ายหนี้แค่นั้นเองนะครับเจตนาของเราเป็นเช่นนั้นนะครับที่เราไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับฝากไปด้วยนะครับทุกคนครับขอให้ทุกคนนั้นหาเงินให้ได้และทำกำไรได้อย่างงดงามนะครับ สวัสดีครับ
Give it to me like.